ใน แต่ละจักรวาล ที่มีสามอันเนี่ยที่เป็นบุญที่เป็นกิเลสที่เป็นปัญญากตาธรรมาเนี่ย แต่ละจักรวาลเนี่ย เขาจะมีองค์ประกอบด้วยกันสองอย่างคือธาตุและก็ธรรมจ้ะ ธาตุเนี่ย เกิดขึ้นจากธรรมสามอันนั่นแหละจ้ะ ประกอบกันขึ้นเป็นธาตุ ตกลงธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุเนี่ย หกอันเนี่ย แต่ละธาตุถ้าเราเช็คเข้าไปดูเราจะรู้ว่ามีธรรมด้วยกันสามอันคือธรรมที่เป็นบุญ ที่เป็นกิเลสที่เป็นธรรมอภิยากตาธรรมาจ้ะรวมให้เป็นธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุ แล้วตอนนี้ธาตุเนี้ยเขาอยู่ในนิพพานใหญ่ ดังนั้นธาตุนี้ถ้าดูแล้ว ถือว่าเป็นของกลางคำว่าของกลางหมายถึงว่า นิพพานที่เป็นบุญจะเอามาใช้ก็ได้นิพพานที่เป็นกิเลสอภิยากตาธรรมาเอามาใช้ก็ได้ที่เอาไปใช้ได้ดึงดูดเข้ามาได้เหตุผลส่วนหนึ่งก็คือ พอไปเช็คดูธาตุนั้นก็มีธรรมสามอัน ถ้าบุญเช็คดูบุญก็รู้ว่าอ๋อเขามีกิเลสมีบุญมีอภิยากตาธรรมาอย่างเงี้ยฮะ และที่เกิดขึ้นมาของธาตุอ่ะก็เกิดจากธรรมทั้งสามนี่แหละ ทำให้เกิดเป็นธาตุขึ้นมาได้อันนี้คือเราพูดถึงตอนต้นๆเริ่มต้นย้อนเริ่มเริ่มขึ้นไปอีกนะ หรือถ้าพูดไปแล้วคือนิพพานใหญ่เนี่ย นิพพานใหญ่อ่ะ อ๋อหรือว่าจักรวาลใหญ่เนี่ย สร้างธาตุขึ้นมาจ้ะ แล้วก็สร้างแล้วก็ทำให้มีธรรมขึ้นมาไอ้คำว่าสร้างธาตุสร้างธรรมขึ้นมาเนี่ย ในระดับเนี้ย เราพูดถึงแค่ระดับนี้แต่ถ้าจะถามว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไง อันนั้นเอาให้รู้เรื่องนี้ก่อน แต่ถ้าจะรู้ตรงนั้นน่ะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ยากหรอก เอาตรงนี้ให้ได้ก่อน หรือถ้าจะตัดตอนง่ายๆ แต่นี่พอเราจะรู้แล้วนะเรารู้แล้วนะว่าธาตุเนี่ย ก็อยู่ ก็อยู่ในนิพพานใหญ่อยู่แล้วธาตุเนี่ย ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุอยู่ในวิถานใหญ่แล้ว แล้วตอนนี้นิพพานใหญ่เนี่ยมีธรรม สามอัน เขาเขาไม่ปนกันอยู่นะเขาแยกกันอยู่ เรานึกถึงมีดวงแก้วหนึ่งดวงใหญ่ๆ แล้วก็มีดวงแก้วสามดวงเล็กๆอยู่ข้างในอย่างนั้นแหละฮะ ธรรมทั้งสามอันเนี่ย เขาเป็นเหมือนดวงแก้วเล็กๆสามอันอย่างเงี้ยฮะ เรานึกถึง ส่วนตัวเราเนี่ย เราอยู่ใน ในดวงแก้วที่เป็นฝ่ายบุญ อย่างเงี้ยจ้ะ เป็นดวงแก้วที่เป็นฝ่ายบุญ เรามาดูโครงสร้างของ ของฝ่ายบุญจ้ะ หรือนิพพานของฝ่ายบุญหรือจักรวาลของฝ่ายบุญก็ได้ที่เราพูดถึงจักรวาลของฝ่ายบุญเพื่อจะให้ เป็นภาษาที่ในปัจจุบันเข้าใจง่ายเพราะพูดถึงจักรวาลถ้าเด็กก็รู้อ๋อจักรวาล มีดวงอาทิตย์มีดวงดาวมีนู่นนี่อะไรเงี้ยอันนี้มันง่ายง่าย แต่ถ้าบอกว่านิพพานโอ้โหไปกันใหญ่เลยนั้นภาษาเราที่เราคุยกันนะวันนี้หรือหรือเวลาเราคุยกันนี้ เราจะบอกว่าจักรวาลเราก็เข้าใจเราจะบอกว่านิพพานเราก็เข้าใจ อย่างจะ ไปลองพูดในพูดใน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 สิ่งเนี้ยอธิบายสิ่งเนี้ย มันเป็นภาษาจ้ะ มันเป็นภาษามันเป็นคำอธิบายอ่ะ นั้นจะถามว่าชื่อจริงๆเขาเป็นอย่างนี้ไหม อาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้ อาจจะเป็นอะไรก็ได้แต่นี่เราพูดอธิบายในสิ่งที่เรา เรากำลังทำงานอยู่สิ่งที่เรารับรู้อยู่ สิ่งที่ทำงานกับเราอยู่ เรามาดูจักรวาลหรือว่านิพพานที่เป็นบุญ นิพพานที่เป็นบุญเนี่ย ที่ศูนย์กลางนิพพานที่เป็นบุญ ถ้าในในภาพนี้ก็คือที่ศูนย์กลางของดวงแก้ว ดวงเล็กๆอ่ะที่เป็นบุญนะนะ เริ่มต้นเลยเนี่ย เริ่มต้นเนี่ย มีธรรม ที่เป็นบุญจ้ะ ธรรมที่เป็นบุญเขาเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน เขาเขาอยู่ใน ในความเป็นธรรมที่เป็น เป็นดวงเล็กๆอย่างเงี้ยฮะเราจะบอกอย่างนี้ก็ได้เป็นดวงเล็กๆดวงถ้าในความหมายในภาพก็แปลว่าดวงเล็กๆที่กลางดวงแก้วดวงเล็กของบุญนั่นแหละจ้ะดวงเล็กๆคำว่าเล็กนี่เล็กมากเล็กกว่าอะตอม เล็กย่อยไปเล็กที่สุดอ่ะ เขาเป็นธรรม ที่เป็นบุญ ธรรมที่เป็นบุญในทอทงอะนะ เราลืมออกมา ธรรมที่เป็นบุญนี้เป็น เครื่องจักรจ้ะเป็นพลังงาน ดูดีๆนะ เขาเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน สิ่งที่ทำที่เป็นบุญเขาทำเขาทำอย่างนี้จ้ะ การทำงานของเขาคือ เขาจะดึงดูดแปลว่าดึงดูดแปลว่าดึงดูดแปลว่าเอาเข้ามาหา บ่อเกิดบ่อเกิดแปลว่าสร้างขึ้นมา การทำงานของธรรมเขาจะใช้หลักของการดึงดูดแล้วก็บ่อเกิดจ้ะ คือดึงดูดเข้ามาแล้วก็บอกคำว่าบ่อเกิดแปลว่าสร้างขึ้นมาใหม่จ้ะ ดึงดูดเข้ามาหาปุ๊บแล้วก็ <coughs> แล้วก็สร้างขึ้นมา ดึงดูดเข้าสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ แล้วทำไมเขาทำกันได้เขาเป็นเครื่องจักรจ้ะเขาเป็นพลังงาน เขาแล้วเครื่องจักรพลังงานนี่แปลว่าอะไร แปลว่าความมีชีวิตจ้ะ แปลว่าความเป็นยังอยู่จ้ะ ถ้าไม่มีการดึงดูดบ่อเกิดอยู่เฉยๆเงี้ย อันนั้นไม่มีชีวิตจ้ะ อันนั้นน่ะไม่มีความเป็นยังอยู่จ้ะ ถ้ายังมีหรือในความหมายเรายังมีลมหายใจอยู่ หรือยังมีชีวิตอยู่เนี่ยแปลว่ายังขยับยังทำงานได้แต่นี่ที่มันเฉยๆเนี่ยมันมันตายเนี่ยมันไม่มีอะไร แต่นี่เขาเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานเขาเป็นความเป็นยังอยู่จ้ะ เขามีชีวิตจ้ะ ทำที่เป็นบุญเนี่ย อันนี้เราพูดเฉพาะฝ่ายที่เป็นบุญนะจ๊ะ แล้วจุดเริ่มเริ่มที่เราตัดตอนอันนี้ก็ตัดตอนมาแล้วเอาพูดเฉพาะตอนตอนนี้ก่อน ตอนเริ่มเริ่ม เขาจะเป็นดวงเล็กๆอยู่ตรงกลาง จากตรงกลางณปัจจุบันเนี่ยที่เราเรียกว่านิพพานของฝ่ายบุญ สิ่งที่เขาทำคือ เขาจะไปดึงดูดเอาธาตุมาจ้ะ ธาตุที่บอกว่าเป็นของกลางของนิพพานใหญ่อะไรจ้ะ ดึงเอามาประกอบกันขึ้นเป็นร่างกายอ่ะ ร่างกายของพระต้นธาตุต้นธรรมนั่นเองอ่ะ ร่างกายมีลักษณะมหาบุรุษอย่างนั้นน่ะนั่งขัดสมาธิลืมตานั่งบนแผ่นฌาน แล้วก็เห็นกลมๆคุมท่านน่ะนั่นน่ะคือขนาดของนิพพานของบุญเลยจ้ะ เวลาดึงดูดเอามาเขาจะมีธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ เขาจะมีวิญญาณธาตุด้วยพอดึงมาปุ๊บประกอบขึ้นเป็นองค์แรกคือพระเดชหลวงปู่จ้ะ พระเดชหลวงปู่ก็มีวิญญาณธาตุพระเดชหลวงปู่ กำหนดเป็นพระเดชหลวงปู่กำหนดเป็นหลวงพ่อคุณยายเงี้ยแล้วก็กำหนดเป็นท่อทานบุญกำหนดเป็น เป็นคนทั้งหลายมาเรื่อยๆๆอย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะ ล้วนแต่เป็นพระต้นธาตุต้นธรรม พอเกิดพระเดชคุณหลวงปู่ขึ้นพระเดชคุณหลวงปู่ท่านมี ท่านมีธรรมที่เป็นบุญบารมีแล้วก็มีธาตุ ธาตุเนี่ยด้วยความที่เกิดองค์แรก ธาตุเนี่ยเขามีความละมีความละเอียดของธาตุมีความหยาบของธาตุ ไม่เท่ากันความว่าละเอียดหยาบเราดูตัวอย่างเพื่อเราเห็นอากาศอย่างเงี้ยเรา ในความหมายแปลแปลว่าละเอียดแล้วกัน พอเราเห็นเป็นเหล็กเงี้ย ให้ถือว่าหยาบ เนี่ยถามว่าอากาศมีธาตุไหมก็มีเนี่ยเนี่ยละเอียด เหล็กนี่คือธาตุใช่ไหมใช่ก็นี่คือหยาบความหมายอย่างเงี้ย พระเดชหลวงปู่เนี่ย องค์แรกเนี่ย ที่ที่ ที่ทำดึงดูดมาเนี่ย อ๋อธรรมเนี่ยนะถ้าเราจะใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งของคำว่าธรรม ธรรมนี้เราชื่อว่าพระผู้สร้างก็ได้นะจ๊ะ เพราะเมื่อกี้เห็นไหมจ๊ะว่า ธรรมอ่ะ ไปดึงเอาธาตุมาประกอบกันเป็นพระเดชหลวงปู่ตกลงพระผู้สร้างเป็นอะไรเนี่ย พระผู้สร้างเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน แล้วตอนนี้เครื่องจักรพลังงานที่ใช้ในการสร้างระดับเนี้ยเขาเรียกว่าบารมีสามสิบทัศจ้ะ พอ เกิดพระเดชหลวงปู่แล้วเนี่ยด้วยความที่ ธรรมธรรมเนี่ยเขามีความละเอียด ละเอียดมากกว่ามากกว่าธาตุอยู่แล้วแหละจ้ะ เขามีความละเอียดมากกว่า ธาตุอีกนะเขาเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานในตัวเลยส่วนส่วนธาตุนั้นเป็นเครื่องจักรพลังงานไหม เขาก็เป็นเหมือนกันเป็นเป็นในระดับที่แบบว่า สุรธาตุดินเนี่ยเขาจะมีดิน เขาจะมีธาตุดินเขาจะมีธาตุ เขาจะมีธรรมที่เป็นกิเลส ที่เป็นบุญที่เป็นอปยากตาธรรมาอยู่เนี่ย แล้ว แล้วที่เป็นบุญ ที่เป็นกิเลสอปยากตาธรรมาเนี่ยเขาเป็นเครื่องจักรและก็พลังงานอยู่ ตกลงความเป็นธาตุจริงๆเนี่ยเขาก็เป็นเครื่องจักรพลังงานอยู่อยู่ในนั้นอยู่แต่เป็นพลังงานแบบอ่อนๆทำไมบอกว่าอ่อนๆก็โดยความที่ธรรมดันไปรวมกันอยู่อ่ะ เขาก็เลยกดกันอ่ะเขาก็เลยเบียดเบียนกันอยู่หรือกดกันอยู่ ทำให้ไม่ ทำให้ไม่ได้ออกมาเป็น เป็นกำลังของบุญเลยหรือกำลังของ กิเลสเลยหรือกำลังอพยากตาธรรมาเลย เราจึงเรียกว่าธาตุเป็นของกลาง ธรรมที่เป็นบุญก็ดึงดูดเข้ามาจ้ะแล้วประกอบกันขึ้นเป็นพระหลวงปู่ แล้วเวลาไปไปเอา ไปเอาธาตุมาเนี่ย ด้วยความเป็นองค์แรกพระเดชหลวงปู่เนี่ย จะคัดเอาธาตุที่สุดๆมาเลยจ้ะประกอบขึ้นเป็นกายพระเดชหลวงปู่เป็นธาตุที่ละเอียด กว่า กว่าอื่นๆน่ะ พอองค์ที่สอง ก็จะได้ธาตุที่มีความหยาบมากกว่าพระเดชหลวงปู่ ด้วยเหตุนี้ พระเดชหลวงปู่นั่งขัดสมาธิเป็นกายลักษณะมหาบุรุษกายพระต้นธาตุต้นธรรมนั่งลืมตาบนแผ่นฌานอยู่ในจักรวาลพระ พระต้นธาตุต้นธรรมของนิพพานบุญเนี่ยนะ ร่างกายท่านก็เต็มทั้งนิพพานเลยอ่ะ ส่วนองค์ที่สองที่สร้างขึ้นด้วยความที่ได้ธาตุที่มีความหยาบกว่าพระเดชหลวงปู่ เขาสามารถซ้อนกันได้จ้ะ เพราะว่าความละเอียดขององค์ที่สองเนี่ยมีความหยาบกว่าองค์ที่หนึ่งพระเดชหลวงปู่ละเอียดสุด พอองค์ที่สอง ก็ขนาดใหญ่เต็มนิพพานเหมือนกัน เขาซ้อนละเอียดกันอย่างเงี้ยจ้ะคำว่าซ้อนไม่ใช่ว่า นั่งเรีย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 งกันเนี้ย พอองค์ที่สาม ก็ได้ธาตุที่หยาบกว่า องค์ที่ สององค์ที่หนึ่ง ดังนั้นองค์ที่สามก็สามารถขยายองค์เต็มทั้งนิพพานได้เหมือนกัน แล้วก็ซ้อนกันอยู่ ดังนั้นถ้าเราดูรวมๆถ้าดูนิพพานพระต้นธาตุธรรมเราจะเห็นเป็น เป็นพระต้นธาตุต้นธรรมองค์เดียว อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราดูให้ละเอียดเราจะเห็นว่าโอ้นี่ เขาซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่ซ้อนซ้อนกันอยู่อย่างนี้ไงซ้อนกันอยู่แบบนี้จ้ะ คนอย่างเงี้ย คนเดินเดินไปหรืออยู่เฉย มีผีเข้ามาสิงอย่างเงี้ยทำไมผีเข้ามาสิงคนได้อะ นี่ฮะเขาซ้อนกันอย่างเงี้ย เพราะผีเขาละเอียดกว่าคนไงก็เลยซ้อนกันผีเขาก็มีธาตุประกอบเป็นกายเขาละเอียดละเอียดก็เป็นโครงสร้างกันเนี่ย คนมีธาตุที่หยาบกว่า ดังนั้นผีก็เลยซ้อนคนได้ ความหมายคืออย่างนี้ เนี่ยเขาซ้อนกันอย่างเงี้ย ตรงพอทำพอ พอมี มีธาตุที่มีวิญญาณธาตุก็ก็ดึงออกมามาเป็นนิพพานของตัวเองอะ ธรรมที่เป็นกิเลสเขาก็ทำวิธีการเดียวกันเดียวกันเนี่ย ธรรมที่เป็นอภิยากตาก็รีบทำโดยวิธีการเดียวกันนี่แหละจ้ะ สร้างเป็นนิพพานเขาขึ้นมาจ้ะ ตกลงแต่ละนิพพานก็เนี่ยมี มีร่างกายของพระต้นธาตุต้นธรรมของเขา หน้าตาก็เป็นเหมือนกันกับ กับของบุญนี่แหละจ้ะ ของกิเลสหน้าตาก็เหมือนเรา สิ่งที่ไม่เหมือนคือธรรม ดังนั้นธรรมไม่ได้แปลว่าบุญ แต่ธรรมเนี่ยจะต้องตามด้วยว่าธรรมที่เป็นบุญหรือธรรมที่เป็นกิเลสหรือธรรมที่เป็นอภยากตา แต่ณสมัยนี้ผู้ที่เขาไม่ค่อยชำนาญเรื่องนี้ เขาก็เลยไม่มาแยกอย่างนี้ เขาก็พูดทำทำทำเข้าไปล่ะ แล้วก็เข้าใจว่าคือบุญบุญบุญ หรือในความหมายคือเวลาเราพูดเนี่ยเราพูดถึงเรื่องบุญ เราก็ถ้าบอกว่าทำแล้วให้แปลว่าบุญมันเป็นเงื่อนไขที่ตกลงกันใน ในในสังคมนี้ไง แต่ของเราอ่ะ เรากำลังค้นกำลังทำงานระดับของธรรมทั้งหลายอ่ะ ในสามธรรมอ่ะเราเลยต้องบอกว่า ทำบุญทำกิเลสทำอภิยกตาธรรมาตกลงแต่ละจักรวาล มี การสร้างเป็น พระต้นธาตุต้นธรรมเหมือนกัน แล้วในแต่ละธรรมก็รีบก็ไปเอา ธาตุที่เป็นของกลางมาเป็นของตัวให้หมดเลยจ้ะ ตกลงนิพพานของทั้งสามอัน หรือว่าจักรวาลทั้งสามอันที่เป็นจักรวาลเล็กๆในนิพพานใหญ่เนี่ยนะในจักรวาลใหญ่เนี่ยนะ มีขนาดเท่าๆกันเลยจ้ะ ก็คือไม่ให้เหลือ ธาตุไว้ไหนเลยถ้าเหลือปุ๊บเอามาเป็นของตัวทันทีไง นั่นแหละเขาก็เขาก็อยู่กันโดยเสถียรดีจ้ะ ก็อยู่กันปกติ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ธรรม หรือว่าจักรวาล หรือว่านิพพานที่เป็นกิเลสอ่ะ เขาลุก เขาเขามาเข้ามาในนิพพานบุญจ้ะ เขาเข้ามาในนิพพานบุญ เวลาเขาเข้ามาเนี่ยด้วยธรรมที่ไม่เหมือนกันเนี่ย สามารถเบียดเบียนทำลายธรรมอื่นได้นะจ๊ะ ธรรมที่เป็นบุญก็ทำลายธรรมที่เป็นกิเลสได้กิเลสก็ทำลายธรรมบุญได้อวิชชากตาธรรมาเนี่ยก็ทำลายบุญได้ ทำลายกิเลสได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือธรรมที่เป็นกิเลสเนี่ย เขาเข้ามาทำลาย ธรรมที่เป็นบุญจ้ะ ผลปรากฏว่าทำให้นิพพานของบุญเนี่ยเล็กลง เล็กลงซึ่งจากเดิมเราอยู่กันแบบ เสถียรเพราะปกติบุญเนี่ยก็ไม่ไม่ไปทำอะไรกับใครอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าเขาทำก่อน ขนาดนิพพานเราเลยเล็กกว่าเขา เราเสีย วิญญาณธาตุไปจ้ะ แล้วเราก็เสีย ธาตุไปด้วยจ้ะ คือในตอนแรกๆอะนะ ในตอนเริ่มเริ่มจริงๆอะ พอตอนที่มีเฉพาะพระธรรมธรรม ดังนั้นสิ่งที่จักรวาล ของ บุญจะต้อง จะต้องแก้ไขเพื่อจะ ให้ ให้จักรวาลเราขยายใหญ่เท่าเดิม และ จะต้องขยายไปกินเขาให้หมดเลยจ้ะต้องไปจัดการกับกิเลส ไปจัดการกับธรรมที่เป็นอปจกตาธรรมาด้วยจ้ะคือต้องยึดให้ได้ทั้งนิพพานใหญ่อะ เราเรียกว่าที่สุดแห่งธรรมของบุญจ้ะ ดังนั้นถ้าบอกว่าที่สุดแห่งธรรมเมื่อไหร่เนี่ยต้องถามว่าที่สุดแห่งธรรมของใครเหรอ จะเป็นของกิเลสไหมหรือจะเป็นของบุญ เราเลยมีคำว่าที่สุดแห่งธรรมของบุญ แต่ในความหมายคำว่าที่สุดแห่งธรรมเวลาพูดคำนี้ ถ้ารู้กันในภาษาพวกเราเราก็แปลว่าฝ่ายบุญ ฝ่ายบุญทำให้เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญอย่างเงี้ยฮะ พูดเฉพาะเรื่องของ ของบุญ เลยไม่ได้ต่อคำว่าบุญไงก็แค่ว่าที่สุดแห่งธรรมไม่เฉยแต่ในความเต็มเขาเรียกว่าที่สุดแห่งธรรมของบุญ เพราะธรรมที่เป็นกิเลสเขาต้องการที่สุดแห่งธรรมของเขาแต่เขาก็เลยมาลุกพื้นที่ของบุญนี่ไง เราเลยเห็นว่าทำไมโลกเราอ่ะกิเลสถึงเข้ามาเยอะจังเลยจ้ะเข้ามาเรื่อยๆ เพราะเขาเข้ามาจากแดนไกลเขาเข้ามาเข้ามาในพื้นที่ของเราจ้ะ ดังนั้นสิ่งที่ฝ่ายบุญจะต้องจัดการแก้ไข จึงต้อง สร้าง กายที่ เหมาะสมในการปะทะกับเขาอะ จากเดิมมีกายของพระต้นธาตุต้นธรรม ก็สร้างกายเพิ่มขึ้นมาจ้ะ เป็นกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กายที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในจักรวาลพระ ต้นธาตุต้นธรรมละ เพราะว่ากายที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ก็จะเหลือธาตุที่หยาบๆออกไปเรื่อยๆจ้ะ เอาธาตุที่หยาบๆออกไปเรื่อยสร้างก็เป็นกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็สร้างเป็น กายของอรูปพรหมพรหมเทวดาแล้วก็มนุษย์ ซึ่งจะมีธาตุที่หยาบออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้วในแต่ละจักรวาลที่สร้างขึ้นมาเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในจักรวาลเดียวกัน จะจะแยกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพื่ออะไร เพื่อ เพื่อเอาไว้ปะทะกับธรรมที่เป็นกิเลสอะจ้ะ เพื่อเพื่อเพื่อเราสู้แล้วคราวนี้ ตั้งแนวแนวรบสู้เลยจ้ะ โดยแนวรบที่ปะ ปะทะกับกิเลสมากที่สุดก็คือมนุษย์เนี่ยแหละจ้ะจักรวาลมนุษย์ แล้วเวลาสร้างสร้างขึ้นมาเนี่ย พระเดชคุณหลวงปู่หนึ่งพระองค์เนี่ยท่านก็จะมีกายที่เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในจักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มีกายอรูปพรหมพรหมเทวดาแล้วก็มนุษย์อยู่ที่มนุษย์ นั้นกายท่านเนี่ย ปรากฏอยู่ในทุกจักรวาลไอ้ที่ปรากฏอยู่ทุกจักรวาลมีการเชื่อมกันเป็นสาย สิ่งนี้เราเรียกว่าท่อทานบุญจ้ะ ส่งมาจากศูนย์กลางของ อู่ทะเลบุญศูนย์กลางอู่ทะเลบุญคือศูนย์กลาง จักรวาลของพระพุทธต้นธรรมนั่นแหละจ้ะหรือเราเรียกว่า ศูนย์กลางของจักรวาลบุญก็ได้หรือศูนย์กลางของนิพพานธรรมบุญก็ได้เราอยู่บนโลกเนี่ยเรามีกาย มนุษย์ละเอียดกายเทวดากายพรหมกายรูปพรหม กายเทวกายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็กายพระพุทธต้นธรรมด้วยจ้ะแต่ตัวจริงๆของเราอ่ะ เราเป็นพระผู้สร้างจ้ะเพราะเราเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานของธรรมบุญบารมีสามสิบทัศนี่ไง เพราะร่างกายเนี่ยเป็นธาตุเฉยๆธาตุที่เรามาประกอบกันว่าให้เป็นหน้าตาอย่างนี้ร่างกายนี้ เพื่อเอาไว้เอาไว้ปะทะกับธรรมที่ไม่ใช่บุญ